มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไอ จี แตกสงกรานต์โผล่ร่วมเฟรมแอฟครั้งแรก นับตั้งแต่แยกทางกัน ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ ไม่น้อยนะคะ เมื่อสาวแอฟทักษอรลงภาพ พาน้องปีใหม่ลูกสาวไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่า และมีโมเมนต์ครอบครัวอบอุ่น ถ่ายภาพร่วมกัน แต่ว่างานนี้เป็นประเด็นก็เพราะว่ามีคุณพ่อของลูกอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์โผล่เข้ามาร่วมเฟรมด้วยเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่หย่าร้างแยกทางกันค่ะ แน่นอนว่างานนี้มีคอมเมนต์เพียบ ตัวอย่างเช่น เวลาจะทำให้คนเกลียดกัน แล้วเวลาก็จะทำให้คนคิดถึงกัน ดีใจค่ะที่เห็นน้องปีใหม่ถ่ายรูปที่มีทั้งพ่อและแม่พร้อมกัน เหมือนได้ปลดล็อกต่างคนต่างให้เกียรติกันและกัน น้ำตาไหล ดีใจกับน้องปีใหม่และครอบครัวด้วยค่ะ ดีใจมากที่ได้เห็นคุณแอฟกับคุณสงกรานต์กลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งในฐานะของพ่อและแม่ของลูก ไอ จี แทบแตกสงกรานต์โผล่ร่วมเฟรมแอฟครั้งแรกนับตั้งแต่แยกทางกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ